ทำไมถึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน เคยสงสัยกันไหมคะ กรรมเท่านั้นที่จะส่งผลให้มาพบกันในชาตินี้ แม้เวรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผูกกันไว้ หรือผูกไว้ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นเหตุส่งให้มาพบกันในชาตินี้ได้ เรื่องจริงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ทำไมคนเราจึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ ฟังแล้วกระจ่างเลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีธรรมะดีๆ ในหัวข้อ ทำไมถึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน มาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เป็นคำถามที่พ่อแม่หลายคนอาจเคยสงสัย ทำไมคนนี้ คนนั้น ถึงเกิดมาเป็นลูกของฉัน เมื่อมีเหตุก็ย่อมมีผลเป็นส่วนประกอบ ถ้าพูดกันตามหลักวิทยาศาสตร์ เราทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่า เกิดจากความรัก แต่งงาน แล้วจึงมีเจ้าตัวน้อย เช่นเดียวกับในหลักทางพระพุทธศาสนา เราเกิดมาผูกพันกันด้วยเวรกรรม คำว่ากรรมร่วมกันมาแต่อดีตชาติ หมายความว่าอย่างไร เพราะบางคนพ่อแม่ดี แต่ลูกไม่ดี บางคนครอบครัวดี แต่มีบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ บางคนลูกดี แต่บุพการีไม่ดี ถ้าจะถือว่าชาติก่อนมีความสัมพันธ์กับชาตินี้ ก็จะต้องหมายความว่า พ่อ แม่ พี่ น้อง เพื่อนฝูง ที่เคยพัวพันกันมา จะต้องไปพบกันทุกชาติ เช่นนั้นหรือ จึงมีการกล่าวถึงคำว่า ทำกรรมร่วมกันมา กรรมเท่านั้นที่จะส่งผลให้มาพบกันในชาตินี้ แม้เวรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผูกกันไว้ หรือผูกไว้ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นเหตุส่งให้มาพบกันในชาตินี้ได้ ถ้าเป็นกรรมในชาติก่อนๆ ก็เรียกว่า เป็นกรรมในอดีตชาติ ความจริงไม่ใช่ เพราะกรรมเท่านั้นที่จะส่งผลให้มาพบกันในชาตินี้ แม้เวรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผูกกันไว้ หรือผูกไว้ทั้งสองฝ่าย ก็เป็นเหตุส่งให้มาพบกันในชาตินี้ได้เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงมักพูดติดต่อกันว่า กรรมเวร ความเข้าใจที่ว่า ถ้าถือว่าชาติก่อนมีความสัมพันธ์กับชาตินี้ ก็จะต้องหมายความว่า พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง ที่เคยพัวพันกันมา จะต้องไปพบกันทุกชาตินั้น ยังเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องทั้งหมด อันที่จริง ชาติก่อนมีความสัมพันธ์กับชาตินี้จริง ในฐานะเป็นชาติที่เป็นเหตุให้เกิดมีชาตินี้ขึ้น แต่พ่อแม่พี่น้อง ญาติมิตรในชาติก่อนนั้น หาได้เกิดพบกันทุกชาติไม่ ทั้งนี้ก็ขึ้นกับเงื่อนไขที่ว่า เมื่อพ่อแม่พี่น้อง ญาติมิตรนั้นๆ ได้ทำกรรมจะดีหรือไม่ก็ตาม หรือได้มีเวรต่อกันมา กรรมและเวรอันนั้นก็จะส่งผลให้เกิดมาพบกันในชาติต่อไป แต่จะทุกชาติหรือไม่ ก็แล้วแต่กรรมเวรที่จะก่อใหม่อีก กฎแห่งกรรมพ่อแม่ลูก คัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติ ได้บันทึกไว้ว่า สามีภรรยาจะมีกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าไม่มีกรรมร่วมกันมา ก็ไม่อาจอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันได้ บุตรธิดา คือหนี้ ไม่ว่าจะเป็นทวงหนี้หรือชดใช้หนี้ ไม่มีหนี้ไม่มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกัน ดังนั้น สามีภรรยาที่มีกรรมดีร่วมกันมา ย่อมสมานสามัคคี รักใคร่กลมเกลียว ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร ส่วนสามีภรรยาที่มีกรรมชั่วร่วมกัน มาแต่อดีตชาติ ย่อมทะเลาะเบาะแว้ง บ้านแตกสาแหรกขาด ไม่อาจอยู่ร่วมกันจนวันตายได้ ส่วนบุตรธิดาที่มาทวงหนี้ เป็นลูกที่ไม่เอาไหน เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไม่วายเว้น และบุตรธิดาที่มาใช้หนี้ จะสำรวมระวัง รู้คุณ ทดแทนคุณ ไม่กล้าทำให้พ่อแม่ชอกช้ำใจ ชาวโลกทุกคนเกิดมาต่างหนีไม่พ้น ภพ พราก สุข ทุกข์ เศร้า อภัย แค้น รัก ชัง นี่คือผลแห่งของกรรม ปลูกเหตุเช่นไร ย่อมได้ลิ้มผลเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุใดหรือผลใด ล้วนหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น การเกิดของลูกนั้น เขาเกิดมาเพื่อ 1. ลูกน้อยเกิดมาเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ด้วยผลบุญที่เราทำร่วมกันมาในอดีต ด้วยบุญคุณที่มีต่อกัน เราเรียกเด็กๆเหล่านี้ว่า ลูกกตัญญู เขาเกิดมาเพื่อทดแทนบุญคุณ เป็นเด็กดี ฉลาด เชื่อฟัง เขาเหล่านี้จะไม่มีทางทำอะไรเสียหาย ให้พ่อแม่ต้องกลัดกลุ้มกังวลใจ 2. ลูกน้อยเกิดมาเพื่อล้างแค้นพ่อแม่ ด้วยกรรมที่สร้างกันมา จึงเป็นลูกล้างผลาญ ทำให้ครอบครัวล่มสลาย เราเรียกเด็กเหล่านี้ว่า ลูกทรพี เกิดมาเพื่อล้างแค้น เมื่อเขาเกิดมาแล้ว สิ่งที่พ่อแม่ทำได้ คือการให้อภัย ดังนั้น อย่าได้ผูกเวรไว้กับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอก ยังพอป้องกันได้ แต่นี่เกิดมาเป็นลูกหลานในบ้าน ในตระกูลแล้ว อย่าทำร้ายใคร อย่าฆ่าแกงกัน เพราะต่างคนต่างก็รักตัวกลัวตายเช่นกัน 3. ลูกน้อยเกิดมา เพื่อทวงหนี้พ่อแม่ ชาติก่อน พ่อแม่เป็นหนี้ไว้ไม่ใช้คืน ชาตินี้เขาจึงมาเกิด เพื่อมาทวงหนี้ ถ้าพ่อแม่เป็นหนี้น้อย ลูกก็เกิดมาแค่ไม่กี่ปี เขาก็ตาย ต่อให้พ่อแม่รักลูกมากแค่ไหน เขาก็ไปเมื่อหนี้หมด ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจคุณ หากเป็นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจนเติบใหญ่ จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้น ก็ตายวันนั้น เขาไม่อยู่รับใช้เรา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมด ก็จากไป 4. ลูกน้อยเกิดมา เพื่อใช้หนี้พ่อแม่ เขาเป็นหนี้พ่อแม่ไว้ ไม่ได้ใช้คืน เมื่อเขาเกิดมา ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย หาเงินเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ หากเป็นหนี้มาก ก็จะเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดี แต่ถ้าเป็นหนี้น้อย ก็เลี้ยงตามอัตภาพ เหมือนที่เราเคยพบเห็น เลี้ยงพ่อแม่ประหนึ่งคนรับใช้ในบ้าน เพราะอะไร เพราะมาใช้หนี้กรรม ลูกประเภทนี้ แม้จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็หล่อเลี้ยงแค่กาย ไม่หล่อเลี้ยงจิตใจ เลี้ยงดูโดยปราศจากความเคารพ และความกตัญญู ซึ่งต่างจากบุตรที่เกิดมา เพื่อทดแทนคุณ ประเภทนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงกาย ยังหล่อเลี้ยงจิตใจบุพการีด้วย หลักธรรมในข้อนี้มิใช่เพียงแค่ลูกหลาน ยังรวมทั้งญาติพี่น้อง และคนรอบข้างทั้งหลาย ที่เราได้รู้จักและเคยได้อยู่ร่วมกันมา หากแต่เป็นเพราะกรรมที่ก่อกันมาหนักหนา หรือบางเบาเท่านั้นเอง หากบุญคุณความแค้นหนักหนา ก็เกิดมาเป็นสามีภรรยา และลูกหลานพี่น้อง หากบุญคุณและความแค้นเบาบาง ก็เกิดมาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย หรือหากคุณเดินซื้อของอยู่ในตลาด อยู่ๆคนแปลกหน้าก็มายิ้มให้คุณ และคุณก็ยิ้มตอบ ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าขัดหูขัดตา แถมไม่พอใจ ยังถมึงตาใส่ฝ่ายตรงข้ามอีก นี่ก็ล้วนเป็นบุญกรรมแต่ชาติปางก่อน เมื่อเข้าใจในกฎแห่งกรรมเหล่านี้ เราจะได้ไม่ผูกกรรมด้านดำเพิ่ม แต่จงผูกกรรมด้านขาว ซึ่งเป็นกรรมดีจะดีกว่า แล้วจะแก้ไขอย่างไร หากเราและลูกหลานผูกกรรมที่ไม่ดีต่อกันมา แต่ปางก่อนแล้ว คำตอบก็คือ นำพาลูกหลานเข้าวัด หมั่นบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ศึกษาพระธรรม เมื่อต่างฝ่ายต่างศึกษาธรรม ย่อมแปรกรรมร้ายให้กลายเป็นกรรมดีได้ ย่อมคลายความจองจำ คับแค้นให้สลายคลายลงได้ เช่นนี้ที่เราเรียกว่า ธรรมะ เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี การมีลูกดีคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ เด็กที่เกิดมานั้น เกิดมาด้วยสาเหตุที่สำคัญคือ เวรกรรม เริ่มจากคนเป็นพ่อแม่ ถ้ามีศีล ปัญญา ศรัทธา และการให้เท่ากัน จะทำให้ชีวิตคู่ดี และเมื่อมีลูกจะเป็นคนดี แต่ถ้าหากสิ่งสำคัญสี่อย่างนี้มีไม่เท่ากัน ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความสุข กลายเป็นคู่เวรคู่กรรม มีลูกก็จะเป็นดีผสมร้าย กลายเป็นเด็กที่สับสน เหมือนกับการเลี้ยงลูกคนละทาง แต่ไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นอย่างไร เมื่อเกิดมาแล้ว เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนคงปรารถนาให้ลูกมีแต่ความสุข วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ 1. ไม่ประพฤติตัวที่ทำให้เสื่อมเสีย รักษาน้ำใจของพ่อแม่ โดยเฉพาะคำพูด อย่าทำให้พ่อแม่น้อยใจหรือเสียใจ ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ก็ให้ระงับอารมณ์เอาไว้ 2. ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ เมื่อเราสามารถทำงานหาเงินเองได้แล้ว โดยเฉพาะยามที่ท่านป่วยหรือชรา เอาใจใส่ดูแล เรื่องอาหารการกิน สุขภาพร่างกาย ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุข 3. ช่วยเหลือดูแลกิจการงานของพ่อแม่ ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ เพื่อให้ท่านได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ 4. พาพ่อแม่ไปทำบุญไหว้พระ นับถือศาสนาที่ตนเองนับถือ ยึดถือหลักคำสอนของศาสนา เพื่อให้พ่อแม่มีความสุข สงบ และสบายใจ 5. เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้อุทิศส่วนกุศล ทำบุญไปให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาและข้อมูลมาณที่นี้ด้วย และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข ความเจริญทุกๆท่าน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ